คุณมีเกณฑ์พบรักจากที่ไหน จากไพ่4ใบนะคะ 1 2 3 4 ค่ะ อธิษฐานจิตนะคะ เลือกไพ่ไว้สัก ในใจไว้สัก3วินาที 1 2 3 พบคำตอบนะคะ ใบที่1เขาบอกว่าคุณมีนะคะ จะได้พบคนดีๆนะ จากสถานที่ดีๆ เช่นอาจจะไปวัดค่ะ ไปทำบุญหรือว่าไปนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ค่ะ ใบที่2ค่ะเขาบอกว่าเป็นลักษณะของเหมือนผู้ใหญ่ผู้นี้เหมือนผู้ใหญ่กว่าค่ะ เขาจะแนะนำให้ค่ะ หรือมันก็มีเกณฑ์คล้ายๆเหมือน คุมถุงชนอะไรบ้างก็มีเนาะค่ะ อันที่3ค่ะ เขาบอกว่า คุณไปไหนก็มีแต่คนมาชอบค่ะ ค่ะ จะเดินไปที่ไหนก็มีแต่คนมาชอบมาขายขนมจีบคุณค่ะ มีเสน่ห์ ไปที่4ค่ะ เขาบอกว่ามีเกณฑ์พบรักนะคะ จากการทำกิจกรรมร่วมกัน